สิ่งที่ทางรัฐบาลมอบหมายงานให้เราทำนั้นนะก็คือผลิตภัณฑ์มีอยู่แล้ว นะแต่มันมีคุณภาพไหมให้เราทำนะสิ่งที่เราเติมเข้าไปสองเรื่อง นะครับเลยก็คือ สิ่งที่เราเติมเข้าไปสองเรื่องเลยก็คือเรื่องของ ผู้ประกอบการเราคิดว่าส่วนของผู้ประกอบการนั้นเนี่ยถ้าสมมติไม่มีเขาเข้ามามีส่วนร่วมแล้วการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพนั้นมันยาก ตรงนี้เราก็เติมเข้าไปนะอีกอันนึงก็คือเรื่องการยอมรับของผู้บริโภคเรื่องของ trust อย่างที่ท่านชัชชาติพูดอะนะคือถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะ ผลิตมาจากโรงงานที่ได้คุณภาพ นะฮะกระบวนการที่ดีแต่ผู้บริโภคไม่ยอมรับผู้บริโภคไม่รู้ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหานะครับเราก็เลยลงไปทำเพราะฉะนั้นเราทำงานตั้งแต่ผู้บริโภคตั้งแต่ผู้ประกอบการจนกระทั่งมาถึง ผลิตภัณฑ์นะแล้วเราทำงานแต่ในที่สุดหลังจากที่เราทำงานไปได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นประเด็นปัญหาอยู่มากมายเลยนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนะในช่วง ห้าปีสิบปีหลังเนี่ย นะครับเราลงไปจับเรื่องของ เอส เอ็ม อี เพราะว่าเรามองว่า นะการที่จะประเทศจะพัฒนาไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่พอพัฒนาขึ้นไปได้ระดับนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้ามีเรื่องของการดูแล เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ยให้สามารถอยู่ได้ดูแลผู้บริโภคให้สามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้ในวิถีชีวิต ที่มีปัญหานะครับเขาจะคอยควบคุมไม่ให้ผู้ประกอบการรายใหญ่นั้นเอาเปรียบ นะคอยดูแลเรื่องของกฎตัวบทกฎหมายต่างๆนะฮะไม่ให้ไม่ให้เป็นปัญหานะครับหรือไปสร้างความได้เปรียบสร้างความเหลื่อมล้ำ กรณีอย่างนี้มันเป็นดัชนีชี้วัดของการที่เราจะ ต้องพยายามพัฒนาสังคมของเราให้ไปสู่ในระดับคุณภาพอย่างนั้นนะฮะนะส่วนที่ ได้นะครับคุณลอรี่เนี่ยพูดอันหนึ่งที่น่าน่าประทับใจ นะมันต้องเริ่มที่วิธีคิด นะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาจากบริษัทใหญ่มาจาก Family ใหญ่มาคุณมาจากแค่คนคนเดียวคุณทำธุรกิจเล็กๆแต่คุณคิดไม่เหมือนคนอื่น นะแทนที่คุณคิดที่จะเทค คุณคิดเรื่อง give นะฮะ แทนที่จะคิดเรื่องของกำไรคิดถึงการมีส่วนร่วมในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยผลที่มันจะสะท้อนกลับ นะครับมันจะมากนะฮะในที่สุดเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยเขาจะเริ่มไว้ใจคุณ เริ่มให้ความสำคัญกับคุณเขาเราสอนเขาในการที่จะเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยลงไปในออนไลน์นะเราเรามีโรงเรียนสอนนะฮะหลายโรงงานเนี่ยเขาไม่เคยทำออนไลน์เพราะดีไซน์ packaging ไม่เป็นนะครับ เราสอนนะเพราะฉะนั้นนะพอเขาทำจนกระทั่งในที่สุดเขาทำได้เนี่ยหลายผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วเขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมา ไม่ใช่แค่ใส่กล่องแต่ให้มันดูดีนะครับ แล้วก็ขายออนไลน์นะแต่ว่าปัญหาใหญ่เนี่ยมันหา outlet ไม่ได้ พอจะเข้าไปที่นั่นโดนชาร์จไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นมากมาย เราก็เลยเปิดนะฮะไม่ใช่ทาช็อปอย่างเดียว เราเปิดทาช็อปขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแหล่งระบายขณะนี้เราเพิ่งเริ่มนะเราก็จะทำออนไลน์และอีกอันหนึ่งที่เราทำเลยก็คือเรื่องของ เอส เอส อาร์ นะฮะก็คือเรื่องของโซเชียลเรื่องของ Social Enterprise เอส อี นะครับเราทำเข้ามาร่วมกับทางมัสยิด ร่วมกับวัดร่วมกับโบสถ์นะครับในการที่จะให้เขาเนี่ยกลายเป็น outlet ที่อยู่ในชุมชนนะนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะทำเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยนะความที่เราสนิทกับพวกมัสยิดเนี่ยขณะนี้มีมัสยิดหลายแห่งเข้ามาร่วมกับร้านทานะในการที่จะระบายสินค้านะ